สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน คลิปนี้ EP นี้ เราจะมาทำนายดวงชะตา ลัคนาราศีตุลย์ ครึ่งปีหลัง ประจำปีพุทธศักราช 2568 รับชมรับฟังได้เลยค่ะ ต่อไปนี้คือคำทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน ดวงชะตาราศีตุลครึ่งปีหลัง 2568 ภาพรวมดวงชะตา ครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้สำหรับชาวราศีตุล เส้นทางชีวิตจะพาคุณออกจากความสับสน เข้าสู่ความเข้าใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา รู้จักวางแผนชีวิตให้รอบคอบและหันมาดูแลใจของตัวเองมากขึ้น เป็นช่วงที่หลายสิ่งอาจเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านการงานการเงินความรักและความสัมพันธ์ แต่เป็นการเปลี่ยนเพื่อผลักคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นในชีวิต หากคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งเก่า เปิดรับบทใหม่ในชีวิต ครึ่งปีหลังนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญยิ่ง การงานของชาวราศีตุลครึ่งปีหลังนี้จะมีมิติใหม่เข้ามาในชีวิตการทำงาน คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือเจอผู้ใหญ่ให้โอกาสแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่ทำงานประจำมีแนวโน้มได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับงานสำคัญที่เป็นหัวใจขององค์กร แม้งานจะหนัก แต่จะเป็นโอกาสที่นำไปสู่ความก้าวหน้าในระยะยาว ส่วนผู้ที่คิดเปลี่ยนงาน ช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่ต้องแน่ใจว่าคุณไม่ได้หนีปัญหาเก่าไปหาโจทย์ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม คนทำธุรกิจส่วนตัว ควรระวังเรื่องบริวารลูกน้องหรือหุ้นส่วน อาจมีความเข้าใจผิดหรือเจอคนไม่ซื่อ แต่หากอดทนและใช้สติในการเจรจา จะสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ คำแนะนำเพิ่มเติม ทำงานแบบมืออาชีพอย่าใช้อารมณ์นำ ฝึกการสื่อสารที่ชัดเจนโปร่งใส หมั่นเก็บข้อมูลหาข่าวสารรอบตัว การเงินในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีตุลจัดว่าขึ้นลงเป็นจังหวะ เงินเข้ามาหลายทาง ทั้งจากงานประจำรายได้เสริมหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆ แต่รายจ่ายก็มากขึ้นเช่นกัน ส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องครอบครัว สุขภาพและการปรับปรุงชีวิต บางท่านอาจกำลังวางแผนซื้อรถซื้อบ้าน หรือมีการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สิน ซึ่งหากวางแผนดีก็จะผ่านได้โดยไม่สะดุด สิ่งที่ต้องระวังคือ การลงทุนที่ไม่ได้ศึกษารอบคอบ หรือการใช้เงินเพื่อตอบสนองความอยากชั่ววูบ เพราะจะทำให้คุณเสียโอกาสในเรื่องที่ควรสำคัญกว่านั้น ในทางกลับกัน การลงทุนในตัวเอง เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือสร้างพอร์ตออนไลน์ จะให้ผลตอบแทนในระยะยาวที่คุ้มค่ากว่ามาก ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีทั้งสุขและแรงสั่นสะเทือน คุณและคู่ของคุณ อาจเจอช่วงที่ต่างคนต่างวุ่น เวลาจะทับซ้อนกันมีเรื่องให้คิดมาก ทำให้เกิดความห่างเหินในบางช่วง หากคุณเข้าใจว่า ความรักคือ การปรับตัวไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ จะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้ คำแนะนำคือ หาเวลาอยู่ด้วยกันแม้เพียงสั้นๆ อย่าปล่อยให้อารมณ์มากำกับคำพูด พูดความในใจอย่างตรงไปตรงมาแบบอ่อนโยน คนโสด มีโอกาส พบคนที่ถูกใจผ่านช่องทางออนไลน์ หรือในระหว่างการเดินทาง คนที่เข้ามาอาจไม่ใช่สเปคในแบบเดิม แต่จะมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดใจคุณ ความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวา แต่มีแนวโน้มพัฒนาอย่างมั่นคงหากคุณเปิดใจ ข้อควรระวัง ระวังคำพูดที่อาจสร้างความเข้าใจผิดโดยไม่ตั้งใจ อย่าทำงานเกินกำลังเพราะอาจล้มป่วย ระวังเรื่องคดีความเอกสารหรือสัญญาควรอ่านให้ละเอียด ควรตรวจสุขภาพเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิต อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปโดยเฉพาะเรื่องเงิน เลขนำโชคเลขเสี่ยงโชค เลขที่เกื้อหนุนดวงชะตาในครึ่งปีหลังได้แก่ 0 5 6 9 ชุดตัวเลขที่เหมาะกับการเสี่ยงโชค 0 5 56 69 509 965 569 059 ควรเลือกเลขตามสัญชาตญาณหรือเหตุการณ์รอบตัวในช่วงนั้น บางคนอาจได้โชคจากเลขป้ายทะเบียน หรือเลขที่บ้านเก่า ทำบุญเสริมดวง การเสริมดวงครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีตุลควรเน้นเรื่องการสร้างบุญจากการให้อภัย และการปลดปล่อยพันธกรรม สิ่งที่ควรทำเป็นพิเศษได้แก่ ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร สวดมนต์บทเมตตาใหญ่ก่อนนอนเป็นประจำ วัดที่เหมาะแก่การทำบุญในครึ่งปีหลังได้แก่ 1. วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร เสริมเสน่ห์เมตตาคนเมตตาคนช่วยเหลือ 2. วัดมเหยงจอ พระนครศรีอยุธยา เหมาะกับการปล่อยปลาชะโดปลาบึก เสริมเรื่องการเงินและปลดปล่อยพันธกรรม 3. วัดโสธรวรารามวรวิหารจอ ฉะเชิงเทราเสริมเรื่องความมั่นคงความรักและธุรกิจ 4. วัดป่ามหาวันจอ เลยหรือวัดสายกรรมฐานสำหรับผู้ที่ต้องการพ้นทุกข์ในใจ ฝึกสมาธิปลดปล่อยบ่วงกรรมเก่า บทสรุปส่งท้าย ชาวราศีตุลครึ่งปีหลัง 2568 เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงความสูญเสีย แต่คือการสละบางอย่าง เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ดีกว่าหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต หากคุณไม่ยึดติดกับอดีต หากคุณไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น หากคุณวางแผนชีวิตด้วยปัญญา แล้วดำเนินชีวิตด้วยความสงบนิ่ง ดวงของคุณจะสว่างไสว แม้ในยามที่ท้องฟ้ามืดที่สุด สรุปสุดท้าย ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลฟันฝ่าอุปสรรคที่เข้ามา ด้วยสติสมาธิและปัญญา โชคลาภวาสนาไม่มี เข้ามาแบบไม่ขาดสาย สาธุ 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 สวัสดี ขอบคุณค่ะ